สวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ับก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ
ทำไมลิ้นไม่กระดกวะ
โดยผมเคี้ยวเวเฟอร์อยู่เลย
กุยให้ยอม ไอ้กุยอย่าไปยอม
เวเฟอร์มันกระเด็นเนี่ย เคี้ยวอยู่
เอาน้ำมากลั้วคอหน่อยดิ นะฮะก็ โอ้นี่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  เปิดรายการมาวันแรกก็อ่าเปิดรายการมาช่วงแรกก็อันนี้ก่อนเลย
เสียง ครับ
ครับ อะไรฮะ
ช็อปชิม
อ่านั่นนี่มา
ช็อปชิมชิล
ซูมหน่อยกล้องซูมหน่อย
นะฮะ
อืม
ตลาดนัด นะฮะ
มามาลิ
มะลิมะลิ
มะลิมะลินะฮะ
มาลิพี่มาลิ
ผู้ผิดนะครับ ในเมืองทองตลาดนัดกลางคืนใหญ่ที่สุดในเมืองทอง
ฮะ
นะครับใครไปดูวงดูบอลนะฮะที่ เอส ซี จี Stadium ของเมืองทองยูไนเต็ด
อืมอืม
ไปช็อปต่อได้เลย
แล้วไปอยู่อยู่แถวนั้นเหรอพี่
อ่า ตอนนี้เมืองทองยูไนเต็ดเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อทีมแล้ว
อืม
เป็น
เมืองไทยยูไนเต็ด
เมืองไทยทีมชาติไทยเลย
โอ้โหทีมชาติไทยเลย
แทบจะยกชุดเลย
อ่า
อ่ะ
นี่อยู่อยู่ใกล้ๆสนาม
มีใกล้สนามแล้วถ้าไปเนี่ยอาจจะเจอเมสซี่เจไปเดินกับเมพิชนาธ
เฮ้ยอ๋
อ่า
อืม
อเออใช่ใช่ใช่อาจจะเจอเจ้าตังอะไรเงี้ย
ใช่ไหมเพราะเขาตอนนี้เขาเป็นแฟนกันเขาเปิดตัวแล้วเรียบร้อยแล้ว
เปิดตัวละอืม
นะ ในขณะที่เมสซี่เจเขาเปิดตัวกับเมพิชนาธพูดถึงเมพิชนาธก่อนนิดนึง
ปิดปิดมานานยังพี่ข่าวนี้ข่าวนี้ปิดมานานยัง
เขาบอกคบกันสองปีแล้วนะ
ไม่
ครับ
แต่พี่จอมรู้อยู่ก่อนละ
ไม่รู้ผมไม่รู้ผมก็เพิ่งรู้
อ๋อเหรอ คนในก็ไม่รู้
แต่ผมเนี่ยผมผมเนี่ยเป็นแฟนคลับของน้องเมย์
อืม อ่ะ
อืม
น้องเมย์เนี่ยเมื่อก่อนโอ้โหรีซอร์ก็เคย
อืม
เคยเคยคุยกัน
เคยคุยกันมีภาพถ่ายลงหนังสือ Gossip Star
อื ม
ครับ
นะแล้วก็มีไฮโซพี่ไพรส์
อ่า
อื
อ่าแล้วก็โจ้สารวัตรโจ้รู้จักไหม
ม
สารวัตรโจ้
คนละสารวัตรโจ้ที่แบบมึงเปรี้ยวเหรอไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะอันนั้นอันนั้นมึงเปรี้ยวเหรอ
<laughs> ชื่อเหมือนกัน
นั่นก็โจ้เหมือนกัน
ที่ใส่ชุดแมนยูอะตอนโดนจับใส่กุญแจมืออะ
ทำไมต้องใส่เสื้อแมนยูด้วย
ถือ ถือปืนมาแล้วไม่ใช่เป็นสารวัตรโจ้นะ
อ่า
ได้ได้ดูคลิปป่ะเปรี้ยวเหรอสารวัตรโจ้อ่ะ
ฮะ เออ
เออ
สารวัตร
เออ
แล้วจริงๆเป็นสารวัตรป่ะ
โจ้ ไม่ใช่มั่ว ถือปืนมาและไอ้คนขับรถก็หงอครับพี่ครับขอโทษครับ
อืม
โถที่ทีหลังขับหนีพี่ทีใช่ไหม
เออ
เออ
เขามีสารวัตรโจ้ก็มีแต่เป็นโจ้เฟอร์รารี่เป็นไฮ
อื ม
อืม
ก็แหมคนคนสวยอ่ะใช่ไหมนางแบบดาร
โซ อ่า นะ
โหตัวจริงนี่สวยจัดนะ
า
อืม
คนเออไม่ไม่เคยเห็นตัวจริงเลยแต่ว่า
อืม
อืม
สงสัย
ครับ
เห็นนี่ต้อง
ก็วันนั้นไงที่เปิดตัว ซี ที เอส ที่เขามา
เออจริงด้วย
มากับพวกเสนาหอยอ่ะเออนั่นแหละ
อื
ตัว
มอืม
ตัวจริงเออ
จริงนะ
นะหลายๆคนก็บอกเอ๊ะนี่สร้างกระแสแล้วบอกผมแต่ผมมองอย่างนี้นะผมมองว่า
ว่า
ก็ไม่เห็นจะต้องสร้างกระแสเลยเขาเขาคบกันเขาคบกันก็เรื่องของเขาก็
เขาก็ดังอยู่แล้วนะ
อืมอืม
เออไม่เห็นต้องสร้างกระแสอะไรก็
อืม
ก็เรื่องของเขาอะอย่างเงี้ยเออ
อืม แล้วอายุห่างกันตั้งเยอะนะ
สิบสองปี
อืม เมย์แก่กว่าใช่ไหม
เรื่องอายุเนี่ยผมมองว่า
อายุมากกว่า
มันไม่ไม่มีผลอ่ะเออโดยเฉพาะถ้าผู้หญิงอายุมากกว่า
ไม่ไม่ใช่เรื่องใหญ่
แล้วถ้าคุณสุพรรณตอนนี้อายุเท่าไหร่สี่หก
ผู้ชาย สี่หก
แล้วถ้าบวกไปสิบสองปีที่สี่หก
ห้าสิบแปด
ฮะ
ห้าสิบแปด
ถ้าเมียอายุห้าสิบแปด
ไม่ใช่อย่างนั้น
อ่ะเนี่ยไม่ใช่อันนี้ตอนนี้สี่หกให้เมียอายุห้าสิบแปดอ่ะ
เอา เอา
อายุไม่ใช่เรื่องใหญ่พี่
เอออายุไม่ใช่เรื่องใหญ่ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
อะไรไม่ใช่เรื่องใหญ่ ก็คำพูดเรามันพูดไปแล้วเอา
อ่ะอ่ะหมายความว่าไงไม่เบรกแล้วไม่เบรกแล้วอ่ะหมายความว่าไง
ฮะ หมายความว่าอายุเนี่ยเออ
เออ
ผมเคยเห็นมาเยอะแล้วผู้ชายอายุเจ็ดสิบเด็กอายุสิบหก
ครับ
ผู้หญิงอายุห้าสิบแปดผู้ชายอายุสี่สิบหกเรื่องเล็ก
อืม นะครับ
ครับ
ก็ในขณะที่เจกับเมย์ใช่ไหมเขาเปิด
ครับ
เจกับเมอ่า
ตัว คู่มะนาวกับตอง
อืม
ก็เพิ่งแถลงข่าวไป
ครับ
แถลงข่าวเปิดตัว
แถลงข่าวมาแล้วมะนาวบอกอะไรมา
อืม ฮะ
เป็นพี่น้องกันผมคิด
อืม พวกผมต้องทำท่างั้น
ดีใจ
อีกที
เราเป็นพี่น้องกันค่ะ
พี่น้องไอ้นี่น้อง
โอ้อย่างนี้เลยเขาเขา
ไม่ยอมรับ
อืม แต่ตอนนี้
ฮะ
ตอนนี้
ตอนนี้คือ
ก็คือแถลงว่าไม่ยอมรับ
แถลงว่าอะไรอะพี่
ก็คือเขาแถลงว่าเป็นพี่น้องกัน
อ้าว
อืม
คือแบบว่ามีคนไปสัมภาษณ์อะแล้วเปิดตัวว่าเป็นพี่น้องกันตอนแรกผมก็เข้าใจว่าจะเปิดแบบยอมรับสักทีเพราะว่าคบกันก็นานแล้ว
อ๋อเหรอ อืม ใช่
อืม
ใช่ไหม
คบกันนานละ
นานแล้วนานแล้วตั้งแต่โอ้หลายปีแล้วนะผมเห็นตั้งแต่มะนาวเขาเป็นมิสทีนไทยแลนด์อ่ะเออตั้งแต่
อืม ตั้งแต่แรกๆเลย
อืม
แรกๆอ่ะ
อ่า
นะ
ยังยังไม่แน่นอนมั้ง
มะนาวนี่ผมก็ตามผลงานเขา
เฮ้ย
ตอนนี้ละครรีรันนะ
อืมล่าสุดเขาเล่นเรื่องนี้
อ๋อ
อะไรฮะ
ขมิ้นกับปูอ่าเคยดูไหม
อืมอ่าฮะปูนฮะปูน
อ่าปูนปูนปูน เล่นเรื่องขมิ้นกับปูน
อืม
อ่ะแล้วมันไปลงที่เรื่องตองเรื่องเมเจได้ไงพี่อ๋อเดินเดินตลาดแล้วอาจจะเจอ
เดินตลาดนะก็ไปไปเดินกันได้
อืม
อืม
ตลาดนัดมะลิตลาดนัดกลางคืน
อืม
ครับ
ก็กรกฎาคมนะก็เดือนกรกฎาคมก็เปิดแน่นอน
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ใบปลิวนี้นะเดี๋ยวเขาไปแจกกันก็มีค่า นะใบปลิวนี้สามารถ
เนอะ
เราทำอะไรฮะ
นำไปแลกสมุดโน้ตของนี่เห็นไหม
อื
จะมีสมุดโน้ตเป็นสมุด
มอืมไหนไหนซูมเข้ามาสิ
อืม
ก็คือสมุดเรียนนี่แหละเนี่ยจะเป็นสมุดแบบเป็นหน้าปกเป็นนักบอลอ่าใบปลิวนี้ไปแลกได้
เห็นไหม เอาใบปลิวนี้ไปแลก อ๋อเออ
เล่มละแปดบาท
อืม
อืม
อืมเออก็เก็บเป็นของที่ระลึกได้นะ
เล่มละแปดบาทเราเหรียญสิบบาทไปเราได้เงินทอนสองบาทอ่า
นะ
ผมยังคิดเลยพี่แล้วพี่ไปตั้งสิบบาทไปเลยหมดเรื่องใช่ไหม
เออ เออเออเออนะใครสะดวกก็ไปเดินเที่ยวกันได้นี่
อืม
เดี๋ยวนี้ตลาดนัดอาทิตย์ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าทำเลดีแล้วก็
เปิดกรกฎาคมเยอะนะตลาดนัดเยอะมากนะ
ของที่เอามาขายดีเนี่ยโอ้โหลองดังระเบิด
ครับ
เอาแค่รอบออฟฟิศเรารอบโรงพิมพ์เราเนี่ย
ผมไม่เคยไปเดินเลยนะผมยังไม่รู้เลยมันมีอะไรมันมีอะไรคุณกุ๋
สามสี่ที่ตลาดนัด
เออออฟฟิศเราผมก็ไม่เคยไปเดินนะ
ยเคยไปเดินไหม ไม่เคยไปเดินเพราะผมรู้สึกผมผมโกรธไงผมเกลียดไงผมรู้สึกว่ามัน
เออ
หาที่หาที่จอดรถอะไรลำบากนะ
ทำให้รถติดอ่ะ เออแล้วคุณกุ๋ยเคยไปเดินไหม
เออ เคยไปทีนึง
มันมีอะไรมีอะไรบ้างอะคุณกุ๋ยครับเล่าให้ฟังนิดนึงมีร้านอาหาร
มันก็มีของขายมีแบบว่าเป็นแผงแผงเล็กๆอ่าใช่
แบกระดินเงี้ยเหรอ อ๋อ
คือก็เป็นคือบางคนก็เอาของใช้ส่วนตัวมาขายอ่ะเป็นของมือสองบ้างหรือไปรับมาบ้าง
อืม ครับ อืมอืม
ก็วัยรุ่นก็ชอบเดินแหละ
ก็เป็นการสร้างอาชีพนะแต่ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าไม่ยอมจัดระเบียบ
เดินก็ ก็อ่าสร้างอาชีพไป ก็มีเป็นร้อยร้อย
เออ
การจราจร
แต่เรื่องการจราจรมันกระทบกับคนคน
ที่จอดรถเนี่ยสำคัญเลย
เออคนทั่วไป
อื่นไง คนทั่วไปไง
ใช่
เอา
มีปัญหานะขยะอีกอ่ะ
เอาง่ายๆ
เออ
อืม
รถแท็กซี่เนี่ยจอดซ้อนสองสองเลนเลย
โอ้โหอ่านี่อันนี้ต้อง
แล้วผมถามว่าเอา
เนี่ยเรียบทางด่วนเนี่ย
จัดการ โอ้เรียบทางด่วนนี่ติดครึ่งชั่วโมงอ่ะ
แล้วเวลาเรา เราเสียภาษีรถเนี่ยเราเสียภาษีเยอะนะ
ใช่ไง
แล้วต้องมา ให้คนเห็นแก่ตัวแบบนี้ด้วยเหรอ
เอาหน่อยไหมพี่ เอาหน่อยไหมพี่เอาหน่อยไหม
เออ
เออ
เอาหน่อยไหม
แท็กซี่เหรอ
ไม่ก็
อะไรตลาดนัดนี่
ว่าหน่อยว่า
ตลาดนัดเอาค่ะ
ไงเรียบ
หน่อยพี่
สำหรับท่านที่รำคาญตลาดนัดทั่วกรุงเทพนะฮะ
ทางด่วน อืม
ถ้าท่านเอาน้ำมันมาคนละหนึ่งลิตร หนึ่งล้านคนก็หนึ่งล้านขวด แล้วตลาดนัดจะกลายเป็นทะเลเพลิง
แต่ก่อนที่ผมจะพูดอะไรเนี่ย
อ่าอ่า
ครับ
ผมบอกตรงเลยนะ
ครับ
เมื่อก่อนผมร้องเพลงของพี่เขาเนี่ย ทุกวัน
ผมก็ร้องกับคุณแมวเพชรเนี่ยแหละ
ทุกวัน
คาราโอเกะที่ไปกับคุณแมวเพชรนี่ต้องต้องแย่งกันร้องนะ
อ่า จังหวะดนตรีมาถึกถึก ถึกถึก ทำได้ไหมคุณระบุ
ตึกตึกตึกนี่นี่
อืม
ตึกตึก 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 จิตหดหูไม่ดูไม่แลไม่อยากแค่ไม่เคยไม่เคยสนใจ
ใช่
ผิดระเบียบกฎเกณฑ์ของใจนะ
กด
เราร้องด้วยกันตลอด
ดู ในใจวิววิวนี่ไม่ได้
แบน แบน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 
รักเอ้ยเดี๋ยวก่อนเพลงที่คุณหมูมาร้อง ไอ้วิววิว
แมงวันมาจากไหนไม่รู้
อืม
ทัดทาน เออ
ร้องไง มี
มีเธอเสมอ
เธอ
อยู่เคียงจันทร์
นี่ ตอนที่เขาเป็นนักร้องนะอันนี้พูดจริงนะคนรักทั้งประเทศเลยนะ
ครับ เอาพูดง่ายๆว่ายอดขาย
อืม
เออ
ไม่ต่ำกว่าพี่เบิร์ดอ่ะเพราะ
ใช่
อืม
ตลาดบนกับตลาดล่างอ่ะอ่ามี
ร้านเนี่ยมีแน่อ่า
ผมว่าถ้าหยุดอยู่ตรงนั้นมัน
แน่ๆ
มันโอเคนะ
พี่เขา
เออพอพี่เขา
เอาบางคนก็มีอุดมคติไม่เหมือนกันไง
อ่าใช่ใช่
เออ
ใช่ไหมบางคนก็อยากเล่นการเมืองบางคนก็
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยใฝ่ฝันอยากนั่นอยากนี่
พี่เขา โหนโหนลงมาใช่ไหมพี่โหนโหนลงมาใช่ไหม เขาปีนลงมาเนี่ย
แบบ จริงๆแล้วพูดถึงเรื่องนี้ก็ดูแล้วเดี๋ยวก็โดนเนี่ยเดี๋ยวก็เหมือนไอ้สันติบาลไอ้
อีกแล้วเหรอไม่ได้ออก
ตมเนี่ยโดนตัดเอี้ยนตัดเอี้ยนเนี่ย
เออ
จิตหดหูไม่ดูไม่แลเออเออเคยเคยร้องก็เคยร้องอยู่
เออ ศูนย์แบบโกง
ฮะ
นะ
ศูนย์แบบโกงว่าไงศูนย์แบบ ศูนย์แบบโกง
ไม่ได้ออกหรอก
ไม่ได้ออกนะ
เออคุณบางโกง
รุ่นพี่ผมอีกคน
ทำไมฮะ
ครับ
เจ้าสูบุญชัย
อืม
รุ่นพี่ผมเอง เละไปแล้ว
เละเลย
เละเลย แกกับผมสิบห้าปีแกรุ่นแกรุ่นหนึ่งสองศูนย์ผมรุ่นหนึ่งสามห้า
เออกอทอเหมือนกันอ่า
เละเลย
แต่เขาก็รวยกับคุณบาบูไม่เท่าไหร่นะ
โอ้โหไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวคุยกันต่อเดี๋ยวคุยกันต่อนะเดี๋ยวชมสีน้ำใจกันสักครู่
ครับ
อืม